ตำบลบ้านแอ่นนะครับเป็นตำบลเล็กๆในอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นตำบลแรกถ้าหากเดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่ไปที่อำเภอดอยเต่าจะต้องผ่านตำบลบ้านแอ่นก่อนเป็นตำบลแรกประกอบไปด้วยหมู่บ้านสี่หมู่บ้านนะครับก็คือบ้านแอ่นใหม่บ้านแอ่นจัดสรรบ้านวังหม้อและก็บ้านห้วยไซมูลนะครับประชากรจำนวนไม่มากเท่าไหร่นักอาชีพหลักของชาวบ้านนะครับก็คือการทำเกษตรครับมีปลูกข้าวแล้วก็ปลูกลำไยกันเยอะครับอาชีพเสริมของชาวบ้านนะครับก็คือทำการประมงในแม่น้ำปิงนะครับกับชาวบ้านที่เป็นผู้หญิงก็จะทำการทอผ้าครับซึ่งการทอผ้าในพื้นที่ก็จะทอเพื่อใช้ในครัวเรือนก่อนแต่หลังจากนั้นก็มีการขายแต่เนื่องจากลวดลายการทอแล้วก็วิธีการทอรวมทั้งสีที่ทอเป็นแบบดั้งเดิมนะครับก็จะขายไม่ค่อยได้เท่าไหร่โครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่ต่อยอดมาจาก U2T ปีที่หนึ่งนะครับที่ทำที่ในตำบลบ้านแอ่นอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ มีผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงบ้างอยู่แล้วนั่นก็คือผ้าทอ แต่ว่าผ้าทอของตำบลบ้านแอ่นก็จะเป็นผ้าทอสีเคมีสี ทั่วไปอะครับที่ยังไม่ใช่เป็นสีธรรมชาติเราก็เลยไป ร่วมมือกับกลุ่มผ้าฝ้ายทอมือตำบลบ้านแอ่นอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่นะครับผลิตภัณฑ์ที่ได้พัฒนาเริ่มแรกสุดก็คงจะเป็นสีย้อมธรรมชาติที่ทำมาจากวัสดุและก็พืชและก็สิ่งต่างๆที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะครับตัวอย่างเช่นใบยูคาลิปตัสนะครับซึ่งมีอยู่มากมายในพื้นที่แถบนั้นเลยแต่ว่าไม่มีใครนำมาใช้หรือว่าใบยอดสักใบมะม่วงและใบลำไยเพิ่มเติมจากโครงการในปีที่หนึ่งก็มีการนำมาดัดแปลงให้มันกลายเป็นสีย้อมที่สวยงามนะครับเป็นที่นิยมของผู้บริโภคเสร็จแล้วหลังจากการย้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วสมาชิกกลุ่มก็ได้นำมาตัดเย็บออกแบบนะครับให้กลายเป็นเครื่องแต่งกายจำนวนต้นแบบสองชิ้นนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์เป็นเครื่องประดับเป็นต้นแบบสองชิ้นเช่นเดียวกันแล้วหลังจากนั้นสมาชิกก็จะได้ทำการขยายสีขยายผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลายมากขึ้นในระยะต่อไปครับ
การผลิตสินค้าของเรา เราจะผลิตตามความต้องการของลูกค้า เราซึ่งเราอ่ะจะเน้นสินค้าที่มีความหลากหลายของช่วงวัย เพื่อให้มียอดขายเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ความโดดเด่นของผลิตภัณฑ์บ้านแอ่น คือสีธรรมชาติมาจากพืชในท้องถิ่น มีการออกแบบที่ทันสมัยถูกใจคนซื้อ
ผมว่าหนึ่งมหาลัยหนึ่งตำบลที่ได้เข้ามาเนี่ยในเขตของตำบลบ้านแอ่นเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยเป็นการส่งเสริมอาชีพและเป็นการให้ชาวบ้านมีรายได้เสริมและอีกอย่างหนึ่งอบตเนี่ยก็ได้มีการช่วยส่งเสริมในเรื่องของการประชาสัมพันธ์และบันทึกไว้เป็นของดีของตำบลบ้านแอ่นโดยการนำไปลงในเว็บไซต์ขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแอ่นกิจกรรมต่างๆอะไรของกลุ่มที่จะให้องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแอ่นเนี่ยช่วยสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของห้องประชุมการจัดสัมมนาการจัดอบรมเรายินดีพร้อมที่จะบริการได้ทุกเวลา
แม่ก็ได้ร่วมออกแบบความคิดเห็นในการพัฒนากลุ่มเพื่อให้ได้สินค้าและผ้าที่ตลาดเปิ้นต้องการ
ค่ะ การตลาดของเราที่ได้รับยอดขายมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ก็มาจาก ขายออนไลน์ แล้วก็การจัดบูธต่างๆ ที่ทางอำเภอเชิญเรามา ทางจังหวัดเชิญเรามาอย่างเงี้ยค่ะ ยอดขายเราก็ได้เยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจมากที่จากกลุ่มเล็กๆที่เราไม่มีตัวตนในประเทศไทย แต่ปัจจุบันเนี้ยกลุ่มผ้าฝ้ายตำบลบ้านแอ่นมีตัวตนในประเทศไทย แล้วก็มีรายได้เข้ามาในชุมชน ทำให้เรามีอาชีพเสริม แล้วก็มีความสุขในครอบครัวมากขึ้นค่ะ
ครับหลังจากที่ได้ทำโครงการไปทั้งหมดนะครับ สมาชิกกลุ่มผ้าฝ้ายทอมือตำบลบ้านแอ่นก็สามารถคิดค้นสีย้อมธรรมชาติแบบใหม่ ก็สามารถคิดค้นผ้าทอลวดลายใหม่ ที่เขาคิดค้นขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็ก็สามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลายมากขึ้น รวมทั้งเขายังสามารถจำหน่ายออนไลน์ได้ด้วย โดยการนำมาจำหน่ายด้วยตนเองออนไลน์ หรือว่าผ่านช่องทางการไลฟ์นะครับ หรือเขาก็ยังมีเครือข่ายที่เป็นเครือข่ายของผู้ประกอบการและก็เครือข่ายของนักออกแบบที่มาร่วมงานกันตั้งแต่แรก จนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีการติดต่อประสานงานค้าขายกันร่วมมือกันส่งมอบงานให้แก่กันและกันเกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนครับ